สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้จะ ปามาดักหนูนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นส่วนผสมนะครับ อันนี้เป็น น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่นะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นนมแมวนะครับนะกินนมแมวนะครับ ผสมกันก็ได้ตัวนี้นะครับ วันนี้เอากับฟ้าผ่ามานะครับนะแล้วก็เอากับวงเดือนมาตัวนะครับนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มใส่กันเลยนะครับ มาเริ่มใส่กันเลยนะครับนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็นกับ วงเดือนนะครับ โฮมอยู่ในนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้มันก็มีห้อยย่ำอยู่นะครับเนี่ย เหยื่ออันนี้เป็นก้อนดินนะครับ ฉีด น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเนาะดาวนี่ ผสมกับ กลิ่นนมแมวนะครับ นะครับ อันนี้เป็นขุยมันนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเป็นขุยเก่ามันนะครับ มันมาตั้งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นขุยมันนะครับ ขุยมีนักอยู่นะครับ มีหลายตีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองเสาะใส่แถวๆนี้แฮมนะครับ อันนี้เป็นขุยมันนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย โหมอยู่ในนี้นะครับ ผมเอา อันนี้ไปกับวงเดือนใส่นะครับนะแล้วก็ หอยมันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย นี่ผมใส่เป็นกับฟันนะครับ ดักไว้นี่แหมหนึ่งหลัง เนี่ย ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ใส่ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตะวันก็จะตกดินแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปนั่งพักกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแฮมเบิร์ด ปล่อยมันค่ำเขาก็มา ใจแฮมกำนะครับนะ วันนี้มาสองคนกับพี่หนานนะครับ พี่หนานก็ไปใส่แฮมชุดหนึ่งนะครับเนาะแต่ก็มาพัก ที่ตัวกันนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ มืดแล้วนะครับปะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเฮาเลยนะครับ ว่าจะ ได้กอนะครับนะกับหมายนี้นะครับ ลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับผม ผมก็จะใส่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ มาห่างกันนักเนาะ มาดูหลังแรก เออนี่บอกออกเตือนนะครับนี่ อันนี้เป็นกับฟ้าผ่านะครับ หลังนี้ นะครับไป ดูต่อนะครับ หลังต่อไป หลังนี้ หลังนี้เป็นกับ อ๋อนี่เป็นกับฟ้าผ่านะครับนี่ อันนี้ก็ยังมาทำงานเตือนนะครับ แล้วก็ฝั่งปุ้นนะครับ นี่เป็น เดี๋ยวกันนะครับโอ้ ปุ้นครับท่านผู้ชมครับ ตกปุ้นอ่ะ นี่โอ้โหตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ มาละตัวแรก ผมใส่ แถวๆนี้นี่ นะครับ มาละตัวแรกนะครับเดี๋ยวผม ขอเก็บหนูกันนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะดู มาดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับโอ้หลังนี้หลั่นนะครับเนี่ย เนี่ย แต่บติดนะครับบติดนะครับนะหลังนี้ เดี๋ยวรู้หลังอื่นก่อนนะครับ หลังนี้ก็ยังมาโดนเตื้อเนาะ เดี๋ยวผมค่อยมาเปลี่ยนนะครับ หลังนี้ก็บโดนนะครับเนี่ย ต่อไป หลังตรงนี้โดนไหม <coughs> ขุยมันนักขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ขุยมันนะครับ หลังนี้ผมใส่เป็นกับ วงเอ่อกับวงเดือนนะครับเนี่ย อันนี้ก็ ยังหม่มาเตือนะ เดี๋ยวผม ฉีด น้ำหอมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวกันนี่นี่ฮะ <laughs> ผมเอาไว้ไว้ไหนเห็นนี่ อ่ะนี่ ฉีดน้ำหอมเพิ่มเข้าไปนะครับ หลังนั้นเสียดายนะครับท่านผู้ชมครับ บัติสกรรมอะลั่นมาได้นะครับหลังที่จะ หลังนี้ก็บัตินะครับนี่ หลังนี้เป็นกับ วงเดือนนะครับ หลังนี้เป็นกับฟ้าผ่าอันนี้ก็ยังบ่มาเตือยังมาโดนเตือนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปตอนนะครับ อันนี้ก็ ห้อยหมาคุดนะครับเนาะ ครับ ดูต่อทางนี้นะครับ <coughs> ขุยมันนักขนาดเลยนะครับ ขุยเยอะเลย หลังนี้ก็ยังบ่โดนเตือนนะครับนี่บ่ออกเตือน นะครับ หลังต่อไป หลังนี้ก็บ่ออก นะครับ <coughs> ดูฝั่งปุ้นนะครับ หลังนี้ก็บ่ออก นี่ บอกเตือนเหมือนกันนะครับโอ้ย หลังต่อไป หลังนี้ก็ยังบ่ออกเตือนนะครับ ผมข้ามไปฝั่งปุ้นก่อน หลังนี้โดนไหม หลังนี้ก็ ยังบัดติดเตือนครับ อันนี้เป็นกับ วงเดือนนะครับ อันนี้กับฟ้าผ่า ก็ยังบ่โดนนะครับ หูมนักขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ในปุ้นนะครับ หลังนี้ก็ยังไม่ออกปะ ดูหลังต่อไปต่อนะครับ หลังนี้ก็ยังไม่โดนนะครับ คุยมันนะครับดู ใจขนาดเลยนะครับ หลังนี้ก็ยังไม่โดน นะครับอันนี้เป็น กับวงเดือนนะครับปะ ดูต่อแหมนะครับ กำลังได้ตัวเดียวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ หลังต่อไป หลังนี้อ๋อหลังนี้เขาใส่นี่นะครับ นี่ หลังนี้ก็ยังบอกมาเตื้อ นะครับ หลังนี้ก็ยังบอกออกเตื้อนะครับเนี่ย หลังนี้ก็ยังบ่โดนนะครับ ไป ดูต่อนะครับ มาปุ่นมีละ หลังต่อไป อ๋ออันนี้โฟมคนอื่น หลังต่อไปอยู่หน้า ปุ่นนะครับ ดูว่าจะได้เพิ่มเห็นก้อนนะครับ กำลังได้ตัวเดียวอยู่นะครับ ผมก็จะใส่ ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับเนาะ มันมีที่ใส่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับจะใส่ จะใส่ใกล้กันหน่อย นะครับ ใส่ทีขนาดเลยนะครับ ต่อไป หลังนี้ หลังนี้ก็ยังบอกออกเตือนนะครับ นะครับ อันนี้เป็น ครับ ไอ้ฟ้าไอ้อย่างก็ ครับวงเดือนนะครับ ผมข้ามไปหลายปุ่นนะครับ อันนี้ก็ยังออกเตือนนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ที่เขาใส่แต่เจ้าเนาะเนี่ย ที่ว่ามัน ขุยมันเป็นขุยไม่อยู่เนาะแล้วก็ หลังนี้เป็น กับฟ้าผ่านะครับนี่ ป่ะ ยังบอกออกเตือ ดูต่อ หลังต่อไป หลังนี้ก็ยังบ่โดนเตือนนะครับนี่ นี่ไปกับฟ้าผ่านะครับ ไปไปดูตั้งหน้าพุทธตอนนะครับ มาดูหลังนี้โอ้หลังนี้ลั่นนะครับท่านผู้ชมครับ บติดนะครับนี่ โฮมอยู่ในเนี่ยครับ เนี่ย ลั่น แต่บติดนะครับบติดสกกรรมนะครับหลังนี้ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมขอ วางไม้กันครับวางกับดักไม้ก่อนเนี่ยโฮมอยู่ในเนี่ยครับบติดนะครับผมใส่ปากหูเนี่ยนะครับ จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ หรือแฮมเบอร์กี้หลังนะครับ หลังนี้ก็บออกนะครับนี่ หลังต่อไป หลังนี้ก็บออก เตื้อนะครับ ฉีด น้ำหอมเพิ่มเข้าไปนะครับ หลังต่อไป ฟังปุ้นนะครับท่านผู้ชมครับ อ๋อหลังนี้ก็บยังบออกเตื้อ นี่นี่ขุยมันนะครับท่านผู้ชมครับ ดู เยอะแยะเลยนะครับ ผมมาดูหลังนี้ก่อน หลังนี้ก็บออกนะครับ เนี่ย ฉีดน้ำยาเพิ่ม เข้าไป ไปแล้วก็ เรือหลังปุ้นหลังสุดท้ายแล้วนะครับ หลังหน้านี้ หน้านี้นะครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย อันนี้ผมใส่ น่าจะใส่ฟางปุ้นนะครับ ผมดูก่อน หลังสุดท้าย โดนไหม อ๋อนี่ก็ยังมาโดนเตือนนะครับอันนี้เป็นหูมันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ผมดัก ตี ปากหูมันนี่นะครับหมดแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่พักคุณนะครับ ครับท่านผู้ชมครับพลิกมาแล้วนะครับ สรุปได้ ตัวเดียวนะครับนะนะครับตัวใหญ่อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> มันไข่เขียมแล้วครับเนาะไข่หายากแล้วนะครับ หมูหัวตั้ง พี่นาน จะได้กี่ตัวหมูนะครับไปไปใจบุละเนาะ แต่ของผมอะได้ตัวเดียวนะครับ ถือว่าใบเหี้ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูแหมซักรอบเนาะเดี๋ยวเราก็ไป ใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลกคนก่อน ไปครับท่านผู้ชมครับไปดูรอบที่สองนะครับเนาะ รอบที่สองว่าจะได้ เพิ่มแฮมกอนะครับ นี่ก็ ยังบอกออกมาเตือนะครับนี่ ฉีดเพิ่มเข้าไปให้ รอบ นี่ แล้วก็หลัง ต่อไป หลังนี้ก็บอกออกเตือนะครับนี่ อันนี้ก็ยังมาเตือนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ฉีดเพิ่มเข้าไป ไป ดูตรงหน้าบุญแหมนะครับ ดูว่ารอบที่สองนี่จะได้ก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ยังบอกออกเตือนนะครับเนาะ อากาศก็เริ่มหนาว หนาวแล้วนะครับ ดึกมาก็หนาวละ หลังต่อไป ตั้งหน้าปูนนะครับท่านผู้ชมครับ ดูหลังตั้ง ดูหลังตั้งปุ้นก่อน ดูหลังตั้งเพก่อน ไปดูฝั่งปุ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวก็พลิกย้อนมาเนาะ หลัง ตั้งนี้เป็นไดเอ่ย หลังนี้ผมใส่ ใส่ฝั่งไหนวะ อ๋อใส่ฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็ ยังไม่มานะครับ หลังต่อไป หลังนี้ใส่ ฝั่งปุ้นนะครับ หลังนี้ผมใส่ อ๋อนี่ก็ยังมาโดนเตือนนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นกับฟ้าผ่านะครับ ไป ต่อไป หลัง หลังนี้ใส่ หลังนี้ใส่ตรงไหนนี่ ใส่ตรงไหน โอ้ มีตรงไหนเหรอ อ๋อหลังนี้ใส่นี้ ยังบ่โดนเตื้อเหมือนกัน บ่ออก ไป ดูต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ดูต่อไปหลังนี้ หลังนี้ผมใส่ น่าจะใส่ฟังปุ้นนะครับ อ๋อยังไม่ออกเตื้อเหมือนกันนะครับ หลังนี้ใส่ไว้ ปากหูมันนี่นะครับนี่ อันนี้ก็บอกออกเตื้อปะ ดูต่อนะครับ ปุ่นหลังหน้าปุ่น โมโหจะ รอบสองนี่จะมีให้ท่านผู้ชมได้ ดูก่อนนะครับเนาะ หลังต่อไป หลังนี้ ก็ยังไม่ออก ไป หลังต่อไป ดูว่าจะมาเมื่อใด บอกออกเตือนนะครับท่านผู้ชมครับนี่ นี่เป็นกับ วงเดือน ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ก็บอกออกนะครับ วาย จะออกก่อนนี่ หลังต่อไป หลังนี้ก็ยังไม่โดน หลังนี้ก็ยังไม่โดนเตือนนะครับบอกออกเตือน ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ก็ยังบอกออกเตือนนะครับนี่ ตะกี้หลังได้ลั่นนะครับจำไม่ได้ละ อันนี้ก็ ยังบ่โดนเตือนนะครับ ไป ดูต่อ หลัง หลังนี้ผมใส่อ๋อหลังนี้ก็ยังบ่โดนเตือนนะครับนี่ ยังบ่มีอาการเตือนนะครับ หลังนี้ก็ อ๋อหลังหลังนี้ตี้มันลั่นนะครับนี่ อันนี้ก็บติดนะครับ ดูหลังต่อไปต่อนะครับ หลังหน้านี่หลังสุดท้ายแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ โดนไหม หลังสุดท้ายหลังนี้เออบ่โดนนะครับท่านผู้ชมครับ รอบสองบ่ออกสักตัวฮะ ไม่ได้สักตัวเลยนะครับท่านผู้ชมครับรอบสองนี่ อืมก็อยู่ในฮันเต้ๆเหรอ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นผูกมาเจ้าผมกำนะครับ รอบนี้บ่ได้มีบ่ได้ให้ดูเลยนะครับเนาะมีแต้มเลย เดี๋ยวผูกมาเจ้าปากันนะครับท่านผู้ชมครับ รอบนี้บ่ได้ สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมครับป่ะเดี๋ยวเราจะไป เก็บกับดักกันเลยนะครับเนาะ ผมว่าเมื่อเช้านี้จะ หนูจะติดก่อนนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะครับ มาดูหลังนี้ติดก็นะครับ เออ หวยนี่บอกออกนะครับท่านผู้ชมครับนี่ เหยื่ออยู่ยังเก่านะครับ ไม่ติด บติดนะครับอันนี้ กับฟ้าผ่ากับติดนะครับ ฝั่งปุ้น ฝั่งนี้ก็บติดนะครับนี่ นี่เป็นกับวงเดือนนะครับ อันนี้ก็ไม่ติด ไป ดูหลังอื่นต่อนะครับ มาติดนะครับหลังนี้ มาดูโหหลังนี้ติดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ติดกับฟ้าผ่านะครับ ตัวแรกนะครับ แต้มแรก นะครับ โดนละนะครับ มัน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 เดี๋ยวผมขอเก็บหนูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อเนาะ มาดูหลังนี้นะครับโอ้หลังนี้โดนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ นะครับไหนฮะนะครับ ดู โอ้ตัวใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้อ่ะได้แหมเต็มแหมตัวแล้วนะครับตัวที่สอง หลังนี้ก็บโดนนะครับหลังนี้ปฏิสกรรมนะครับท่านผู้ชมครับนี่หูอยู่ในนี้ครับบออกนะครับ แล้วก็ แหมหลัง น่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ โดนไหม บออกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับหมดแล้วนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่พักปุ่นนะครับอันนี้ก็บออกนะหูอยู่ในท่านนะครับ ครับท่านผู้ชมครับปิกมากันแล้วนะครับ ของ นำมานับเพียงกอดปิกมาแล้วนะครับของหน้าได้หนึ่งตัวเนาะแต่คืนได้แหมตัวเนาะนะเนาะ
ในตัวนี้ครับ
หน้ารวมมดได้สองตัวนะครับ ของผมเมื่อเช้านี้ได้เพิ่มแหมสองตัวตัวใหญ่อยู่นะครับเนี่ย แต่คืนก็มีแต้มเดียวเนาะตัวเดียวนะครับ หมานี้ผมก็ได้สามตัวนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่เนาะเนาะหน้าเนาะ
เออได้อยู่ได้อยู่
ครับ
พอได้กินอยู่
พอได้กินอยู่นะครับหนูตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเริ่มเขียมละนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ตีก่อนนะครับท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากรับชมฝากติดตามแหมคำนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม